CANMAKE แบรนด์เครื่องสำอางราคาน่ารักอีกแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างแพร่หลาย โดยรุ่นนี้เป็น Lash Care Essence มีแพ็กเกจสีสันน่ารักที่แฝงไปด้วยคุณภาพจากสารบำรุงขนตาอัดแน่นเริ่มจากสารสกัดจากพืชธรรมชาติ เจ็ด ชนิด เช่นโสมและดอกเฟรสราตามด้วยสารเพิ่มความเด้งงอนอย่างคอลลาเจน พันเทนอลและไหม สำหรับเซรั่มตัวนี้สามารถใช้ทาได้ทั้งเช้าและเย็น ช่วยให้ขนตาทั้งยาวขึ้นไม่ขาดร่วงง่าย หากต้องการความหนาให้ทามาสคาร่าตามแต่อย่าลืมรอให้แห้งก่อนนะคะ My Lash Serum ของ Etude House ถือเป็นเซรั่มบำรุงขนตาที่หลายๆคนรู้จักและพูดถึงกันมากเลยทีเดียว มีส่วนผสมที่อุดมไปด้วยสารอาหารของขนตา เช่น ว่านหางจระเข้โสมเกาหลีใบขิงและสเวอร์เตียจาโปนิก้านอกจากนี้ยังมีกลีเซอรินคอยเพิ่มความชุ่มชื้นและบำรุงให้เส้นขนแข็งแรง พร้อมกระตุ้นให้ยาวขึ้นและเร่งการผลิตขนตาใหม่ หลายคนที่ใช้ยังให้ความเห็นอีกว่ารู้สึกขนตานุ่มขึ้นจากเดิมด้วย เนื้อเซรั่มเป็นเจลใสมาพร้อมแปรงปัดแบบมาสคาร่าช่วยให้ใช้งานสะดวกเข้าถึงทุกเส้นของขนตาได้ดีหนึ่งแท่งสามารถใช้ได้นานราคาย่อมเยาใช้ได้บ่อยครั้งเลยค่ะ หากพูดถึง ดี เอช ซี หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีซึ่งแน่นอนว่าทางแบรนด์ก็ไม่พลาดที่จะนำเซรั่มบำรุงขนตามาจัดจำหน่ายเช่นกัน โดย สาม in หนึ่ง Eyelash Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มชนิดพิเศษที่ให้การบำรุงครบถึง สาม ส่วนตั้งแต่ขนตาไปจนถึงรากขนเลยทีเดียว มีส่วนประกอบของ Placenta Extract Hyaluronic Acid Biotinoid Tripeptide และสารสกัดจากพืชธรรมชาติช่วยบำรุงปกป้องและกระตุ้นให้ขนตาแข็งแรงเงางามและชุ่มชื้นตลอดเวลา อีกทั้งยังปลอดภัยต่อผู้ที่มีผิวหนังแพ้ง่าย เพราะไม่มีพาราเบนสีและกลิ่นสังเคราะห์เป็นส่วนประกอบ ใครที่เป็นสาวก ดี เอช ซี ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ก่อนอื่นสาวๆสังเกตชื่อให้ดีนะคะ รุ่นนี้อยู่ในไลน์ Diorshow ไม่ใช่ Snow นะคะ โดยรุ่นนี้มีส่วนประกอบจากกรดไฮยาลูรอนิก ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นขน ทำให้มีสุขภาพดีและแข็งแรงมากขึ้น พร้อมเร่งให้เส้นขนขึ้นใหม่และยาวเร็วมากกว่าเดิม และอีกหนึ่งความพิเศษคือใช้เป็นทั้งไพรเมอร์ก่อนปัดมาสคาร่าเพื่อให้มาสคาร่าติดทนตลอดทั้งวันหรือจะบำรุงเดี่ยวๆก็ได้ หลายคนที่ได้ลองใช้ต่างชื่นชอบในเนื้อเซรั่มที่ไม่เหนียวจนเกินไป ซึมเข้าสู่ขนตาได้ไวปริมาณมากใช้ได้นานหัวแปรงคล้ายหวีขนาดเล็กน้ำยาจึงเคลือบเส้นขนได้เส้นต่อเส้น ได้ขนตางอนสวยแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งเซรั่มบำรุงขนตาที่น่าสนใจจาก ดี เอช ซี รุ่น Eye Lash Tonic ที่สามารถใช้เป็นไพรเมอร์ก่อนปัดมาสคาร่าได้ อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติทั้งผักวอเตอร์เครสและดอกคอมเฟรย์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับขนตา พร้อมกระตุ้นการผลิตขนตาใหม่ในขณะที่ยังบำรุงขนตาเดิมให้ยาวและแข็งแรงขึ้น มาในหัวแปรงแบบมาสคาร่า ใช้งานง่ายหลังการใช้งานแล้วขนตาจะร่วงน้อยลงมีสุขภาพดีขึ้นเรียงเส้นสวยและเงางามโดยเฉพาะกับคนที่ต่อขนตาเพราะมีหลายเสียงยืนยันว่าเซรั่มตัวนี้มีส่วนช่วยทำให้ขนตาที่ต่ออยู่ได้นานขึ้นอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด